วันนี้เรากินอะไรครับวันนี้ มิมี่
แช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลา
ไว้นู่นข้างนอก
แล้ว แล้วก็ต้มยำกุ้งนะพี่อาร์ต
เราต้องใส่ผงชูรสเยอะ
แล้วประเด็นผมแพ้กุ้งด้วย <laughs> โอ๊ย อดกิน นี่เรามาเตรียม
ๆกินดูดูว่าใส่คะน้าแบบ
นี่แม่ครัวของเราทุกงานทุกเคสนะครับ นี่เอาแช่
ปากแตกยิ้ม
น็อกน้ำแข็งนะเพราะว่าเราเราเลี้ยงกุ้งเองนะที่นี่นะ
ยกขึ้นให้นะ
เราเลี้ยงกุ้งเองแล้วก็เราจับปุ๊บปุ๊บปุ๊บน็อกน้ำแข็งเลย นี่น้ำจิ้มหอมน่ารับประทานมาก อื้อหือสีสวยมาก นี่เชฟอาร์ตโนเนมผัดไทยเก้าเก้านะครับ ทุกคน พอแล้วแค่นี้เดี๋ยว ทุกคนขโมยสูตรเราไป มันเป็นสูตรระหว่างแก๊ง นี่นะ
จืดปะ
กุ้งตัวเบลอเลย
พริกกันหน่อยพูด
ตัวใหญ่มาก นี่เด้อโหสูตรแป้งทอดอย่างแซ่บครับขากุ้งเด้อ
หัวกุ้ง
กุ้งกุ้งนะ ยิ้มซีฟู้ด อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ อาจารย์กบ นี่อาจารย์กบนะ อาจารย์กบเสี่ยคาวัสดุนี่ อันนี้ช่างพีชช่างไฟนะโรยฟ้า เป็นไงแต่ละคน นี่
กูเห็นอยู่
หลวงพี่ลงตรงไหนบอกผมเลย ขออนุญาตเด้อ เห็นพระครับธุดงค์นะเราอาสาไปส่ง ย่นระยะทางให้หลวงหลวงพ่อหน่อย ครับ let's go ครับหลวงพี่
อาภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุครับหลวงพี่ ครับเดินดีๆเด้อหลวงพี่ ครับ นี่หลวงพี่จะไปแก้งคอนะแต่ว่าเรามาส่ง สามแยกแก้งคอเพราะว่าเราจะไปบ้านแท่นเราจะไปปาร์ตี้กันนะก็เดี๋ยวขี่รถตาม พี่เข้าไปพอพี่เข้าไปยันไหนแล้วแล้วก็มีข้างหลังกำลังตามมานะ ก็ เอาบุญนะได้บุญแล้วคืนนี้ รู้สึกดีแล้วได้ทำความดีนะ ก็ แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากขี่รถก่อน นี่นะครับต้มยำกุ้งแม่น้ำนะโอ้โหเป็นไง โดยเชฟอาร์ตโนเนม ไหนพี่เอา พี่อาร์ต แซ่บแน่ เนี่ยกุ้ง เมนูกุ้งเรา
ช่วยหน่อยอ่ะ มันใส่ถุงพลาสติกอยู่หรอก
โอ้ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับวันนี้โอ้โหเป็นไงนี่ถ้ามี เจ๊ก๋วยเตี๋ยวเส้นมาม่าเรียบร้อยเลย
กูรู้แล้วกูจำได้
น่ากินมากนะ
ฉันจำได้อยู่
นี่พี่ยศสุดหล่อครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยมันกินเนี่ย
มาว่าหัน
พ่อครัวมาเองนะเนี่ยผัดไทยเอาเก้าเนี่ย
นี่พ่อครัวมาเองครับพ่อครัวมาเอง
เอาไทยไทยเก้าเก้า
ได้ไหมพ่อครัวรสชาติ
อาจารย์กี้เธออยู่ใส่
ไอ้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 
น่ากินจัด
อู้
มีมีแต่เพื่อนหนึ่งมา
น่ากินมากนะ
มึงจะบอกก็กูกินแล้วซ่อนกูก็มีอ่ะ
เดี๋ยวขอชิมก่อน นี่ โอ้ยร้อน
งานนี้ก็เลย
เป็นไง
อร่อยอร่อย
ไปตามเป็นผัววะ
เอา
เ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจองรีสอร์ทก็
ฮ้ย เฮ้ย
แค่รอยเดียวเลยเฮ้ยไม่จอด
แซ่บแซ่บ
บ้า มันเจ้าของรีสอร์ทเลยดิ
เซ็นได้เด้อ
ฮะ
เซ็นได้เซ็นได้
เอาว่าแค่นี้ก่อน
เซ็นได้เด้อ
เมนูมาค่อยว่ากัน
แซ่บแซ่บ
ฉันเซ็นมาแต่กว่า
ว่าต้มยำกุ้งโคตรอร่อยเลยว่ะ พี่อาทำให้
เสียดินเนาะ
ว้า
พี่อา
มากินต้มย
อ๋อโคตรแซ่บอ่ะ
เบ้าแม่เสียงดู
เพราะว่าพี่เขาเฮ็ดเองมันก็เลยออก
ลองเสียงดู
อืม
มันเลยออกกินต้มมะเอ๋คือจังมาม่า
พริกเผาทำเองนะ
วางได้อีกมันแซ่บแล้ว
ครับ
แม่นบ่
อืม
มันขาดเค็มน้อยนึง
ไม่เห็นไม่เห็นด้วยบะหมี่เราบีบน้ำสดเลย
ขาเทียม
หอมอร่อย
ใส่แล้วใส่ทุกอย่างแล้ว
มันขาดเค็มน้อยนึงว่ะ
โอ้ยโอ้กินเลยไม่ได้
อืม
นี่ ฮะ
ยัง
ยัง
หมู่ผมกับสวดด้วยครับ
อืม
ไอ้เลยโสดอ่ะบ่ทอใดดอก
แซ่บ
ยายเบาตัว
โสดอะเรื่อง
ส่วนน้ำต้มกุ้งอีก
แต่ว่าซิ่งอะข่าวเลย
เอามือมาข้ามโฆษณาแน่
โอ้ยเปื่อยแม่จริงละ
อืม
เอาความจริงใจเนี่ย
โฆษณาแหม่มึงก็มาข้ามเลย
แซ่บ นี่นะมวงหาวมะนาวโหด้วย
รู้ดี
เมื่อมันล่างปุ๊บแล้วมันก็อยู่ในเสยก็
แล้วก็สด
นี่นะ
เอาจะกินได้เหรอ
ยานแสบตั้งงี้นะ
น้ำจิ้ม
มวยตัวอย่างเดียว
น้ำจิ้มจากฝรั่งเศส
ว่า ไอ้แสบตั้งงี้แหละ
ประมาณ กำ
ฟรังซัวนัวแซ่บๆ <laughs>
จังไหนเจ้าก็